ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved PC กันอีกครั้งแล้วนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันใน mod Primal Fear vs Crystal Dino Edition นะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะผมก็ทำตามสัญญานะผมพาเจ้า Ember Yutyrannus นะครับผมมาเดินเล่นนะมีน้องขอมาว่าพี่ครับพี่ครับอยากให้พี่พาเจ้า Ember Yutyrannus นะครับผมไปฟาร์มไปเดินเล่นไม่ใช่ไปฟาร์มไปเดินเล่นหน่อยได้เลยครับผมก็เนี่ยมา ก็ต้องบอกนะครับผมว่าเจ้า Ember Yutyrannus นะครับผมเป็นของ mod Crystal Dino นะฮะมันก็ไม่ค่อยหวือหวาไม่รู้จะสู้กับพวก Primal Fear ได้หรือเปล่าก็ต้องมาลองดูครับผมมามาไอ้ เอ้าเฮ้ยโดนลุม <laughs> จะไหวไหมเนี่ย แล้วทางซ้ายอะไรนะบุมบัมบุมบัมกันอยู่อีกโอ้โหทางซ้ายก็บุมบัมบุมบัมกันอยู่ โอ้ยเฟล็อก มาดิ มาดิโอ้โหดูมันระเบิดเอ้าเฮ้ยมันเคลี้ยงมาถึงนี่เลยเหรอ ดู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 โอ้ยค่อยว่ากันวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้ยเดี๋ยวมันตามติดๆเลยโอ้ไหวไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยโอ้โห คือต้องบอกว่าไอ้พวก Crystal Dino เนี่ยผมน่าจะสู้พวก mod ของไอ้ Primal Fear ไม่ค่อยจะได้นะเพราะ Primal Fear มันโหดอะดูดิโอ้มันชนแล้วหินกระจายเลยเอายังเอามาดิโอ้ โหดกันจังวะ มึงเป็นแกะนะเว้ยเฮ้ย โอ้โหดูดิ เอาวะ ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งโอ้โหดูดิกัดแทบจะไม่เข้าเลยเนี่ยผม มา นี่ไงนี่ไง นี่ไง มาดิ เราจะตายแล้วนะผมต้องบอกว่าเราจะตายแล้วนะโอ้โหดูโดนเผา เดี๋ยวนะ Ember Yutyrannus มันเป็นไฟล่างเป็นไฟไม่เอาโดนเผาน่าจะไม่เป็นไรนะทำไมเลือดลดเรื่อยเลยวะ มาดิ เรียบร้อยครับผมโอเคลงน้ำดับไฟเดี๋ยวนะตัวมันก็เป็นไฟแล้วมันจะดับไฟยังไง <laughs> โอเคครับผมก็เลือดเกือบหมดนะ <laughs> คือต้องบอกเลยว่าอ่ะให้มันกินเอานั่นกินก็ไม่เพิ่มเลือดอีก คือต้องบอกเลยว่ามันน่าจะสู้พวก mod Primal Fear ไม่ค่อยจะไหวนะ แต่ถ้าเกิดแบบกับพวก Official นี่สบายๆได้ผมพวกยูไทเลนัสนะ โอเค เอ้ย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 นี่คำราม เนี่ยครับ เวลาเราคำรามนะ คำรามคลิกขวานะ มันจะแบบเหมือนทำให้แบบเนี่ย เนี่ย คำรามคลิกขวา มันทำให้แบบพวกไดโนเสาร์ที่มันไม่ค่อยอยากจะสู้กับเราวิ่งหนีไป <laughs> ติดสถานะความหวาดกลัว มันก็วิ่งหนีไป ตาบอดไป อันนี้ก็ ไอ้พวกนี้น่าพวกตัวใหญ่ๆนี่มันน่าจะไม่กลัวเราหรอกนะ คำรามไปมันก็เฉย ยืนงง ไฟไหม้ด้วยเป็นไง <laughs> และเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งของ Ember Yutyrannus นะครับผม ก็คือมันจะแบบ เวลากัดแล้วมันจะติดไฟลุกเนาะ เผาไหม้ด้วย เจ๋งเหมือนกันนะผม ถ้าเกิดมันโหดอีกสักนี้สักหน่อยก็คงจะดี นี่คำรามวิ่งหนีไป พวกแรปเตอร์นี่กระจุยเลยนะครับผม เวลาเราคำรามปุ๊บมันวิ่งหนีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเพิ่ม stamina หน่อย stamina จะหมดละ แล้วตอนนี้นะครับผมพี่ก็มีความคิดที่ผมจะทำ ARK นะครับผมเป็น ARK PC นี่แหละ แต่ว่าเป็นแบบ no mod นะครับผมก็คือไม่มี mod เนาะทาแล้วก็เป็นคล้ายๆแบบเซิร์ฟ Official เลย แต่ว่าจะเป็นเซิร์ฟของเพื่อนนะครับผมเพื่อนของพี่อีกทีหนึ่งเนาะ ก็อาจจะแบบไปขอยืมเขาเล่นแล้วก็ทำคลิปด้วยเนาะ แล้วก็ เซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟแบบเซิร์ฟล็อกครับผมก็คือเป็นเซิร์ฟที่เขาสร้างเอาไว้เล่นเองเนาะ ก็ไปขอยืมเขา <laughs> โอเคครับผมก็ คงเหมือนเดิมแหละครับ ก็คงจะมีทำคลิปกับ หอมซอยนะครับผมหอมซอย100ศพ <laughs> ไม่100ศพสิ10ศพพอ100ศพสงสารมันเอา <laughs> โอเคก็นะครับผมก็นั่นแหละไปตะลุยต่อนะฮะ ก็คือพี่ย้ายเซิร์ฟไปแล้วไม่ได้อยู่เซิร์ฟ Official แล้วเพราะว่าเซิร์ฟ Official ตัวเก่านั้นมันเป็น beginner นะครับผมก็คือมันเวลได้แค่40 ก็เลยไปลองหาเซิร์ฟ Official เซิร์ฟ Official อื่นก็เต็มหมดนะครับผมสร้างกันเยอะแยะกันเต็มไปหมดนะครับผมแล้วก็ ping เยอะด้วย แล้วก็เซิร์ฟที่มีหลายๆคนนะครับผมแนะนำมานะครับผมเป็นเซิร์ฟใหญ่ๆเนาะเซิร์ฟใหญ่ที่เขาแบบเปิดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็พี่ก็ลองเข้าไปเล่นดูแล้วนะครับผมพอตัดสินใจกันได้ว่ารู้สึกว่ามันจะฟาร์มเร็วเกินไปนะครับผมอย่างเช่นแบบเราตีไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันได้ไม้เยอะไปอะไรอย่างเงี้ยพวกพี่แบบอินดี้ไงมันง่ายไปไงสำหรับพวกพี่เนี่ยของพี่มันต้องลำบากลำบนยากเข็นกันไง <laughs> ไม่งั้นมันจะไม่มีพลังนะผม <laughs> ก็เลยไปขอไปพอดีเพื่อนพี่ก็เล่นอยู่พอดีพี่ก็เลยอ่ะโอเคไปขอถามเพื่อนว่าเอ้ยมีเซิร์ฟที่แบบ no mod แบบอิงจากเซิร์ฟ Official ไหมมันก็บอกมันมีมันเล่นอยู่อะไรอย่างนี้ก็ เราเลยขอไปด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้สล็อตเยอะหรอกครับก็คือแค่สล็อตขั้นต่ำนะครับผม เพื่อนมันกับเพื่อนเล่นก็เกือบเต็มแล้วพี่ก็ยังแทรกเข้าไปเล่นด้วย <laughs> โอเคครับผมอ่ะมา มานี่ อ๋อเห็นปะยูไทเรนัสนะครับผมมันก็โหดอยู่นะ แต่ว่านะผม Apex ยูไทเรนัสของ mod Primal Fear น่าจะโหดกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยไปหาจับกันนะผมโอเค เดี๋ยวไปดูตรงนู้นที่พี่เหมือนพี่เคยเห็นสไปโนซอรัสอยู่แถวๆนู้นนะเจ้าสไปโนมันอยู่แถวๆนู้นแหละ เนี่ยแถวๆน้ำตรงเนี้ยแล้ว มันโหดมากเลยนะไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะเจ้าสไปโนน่ะแต่วันนี้มันไม่อยู่แฮะมันไปไหนแล้วไม่รู้ แปลกเลย โอเคครับผม คือพี่กำลังคิดว่าพี่จะเข้าไปเดินเล่นในป่าเรดวูดนะฮะแต่ว่าพี่น่าจะไม่เอายูไทในนัดเข้าไปเนาะเพราะว่าถ้าเอาเข้าไปเนี่ยมันน่าจะโดนยำเละแน่เลยพี่ว่าเดี๋ยวพี่ส่งลูกกลับบ้านก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเอาอีกตัวไปเดินเล่นเนาะถือว่าวันนี้เดินเล่น2ตัวเลยก็คือวันนี้ไม่ได้จับตัวอะไรทั้งนั้นนะผมก็คือไปเดินเล่นอย่างเดียว ต้องบอกว่ายังไม่เคยเอาลูกๆเข้าไปเดินเล่นแบบสนุกสนุกเลยนะผม เพลินดีมา ต้องบอกว่า ป่าเรดวูดนี่มันก็เหมือนสวนหลังบ้านของพี่นะ วันนี้เอาเจ้าถั่วดำไปแล้วกันวันนั้นยังเล่นไม่อยู่ใจนะ <laughs> เจ้าถั่วดำไปลูกวิ่ง วิ่ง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 นั่นแหละ เนี่ยชอบ skill Black Hole มันอะ แต่ว่ามันทำ damage ไม่ค่อยแรงนะ วันดีวันดีอู้วิ่งวิ่งวิ่งโอ้สไลด์ <laughs> โอ้แต่วิ่งไวอยู่ up speed มันเยอะอยู่นี่วิ่งดึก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 ท่าวิ่งมัน ถั่วดำลูกถั่วดำวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปไปไปแล้วขึ้นป่าเรดวูดมาแล้วมาไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีน้ำอันแน่นะวิ่ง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  อ่ะอันนั้นแกะ นี่อันนี้ตบ โอ้โหมีคำรามคำรามเดี๋ยวใครจะไปกลัวมึงเอ้ยตัวดำเอ้ย ขึ้นไงเนี่ยเอาล่วงล่วงเอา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  โอ้ โอ้ยเจ็บเลย มานี่ตามมานี่ลูกตามมาลงมาดิ อ้าว หนูลงมาสิลูก ยังไงเนี่ย มา เร็ว มันได้อย่างงี้สิโอ้ นั่นแหละ ไปต่อวิ่ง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  เอ้ย ในน้ำเนี่ยผมน่าจะเป็น ไพมอลเนี่ยผม ไพมอล ตัวอะไรนะ เมกาโลดอนเนี่ยผม <laughs> อุ้ยโดนกัดไปเนี่ยโดนกัดไปเนี่ย โอ้โหดำมาเมี่ยมเลยทีเดียวเชียว เอาไปอีกลูกนึง <laughs> แล้วก็วิ่งหนีเนี่ยผมไป ต้องบอกเลยเนี่ยผมว่าในป่าเรดวูดนี่มันก็ไม่ต่างจากสวนหลังบ้านพี่หรอกนะ พี่กับลูกพี่โหดบอกก่อนไม่มีหรอก มาตรงมาตายใน EP นี้ อ้าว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 แน่แน่น่นั่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหไพมอลนี่ไอ้ไงไอ้ไงไอ้ไง อันนี้ไอ้ ไพมอลคาโน่เหรอโดนไปดิโดนไปดิ คือเหมือนกันนะเนี่ย มา ไม่ต่อไปต่อไปลูกต่อไปต่อไป ต่อไป ต่อไป damage มันเบาๆเนาะไอ้ถั่วดำเนี่ย ตบไป นี่นี่นี่ตบไปนี่ไง นี่ไง อีกทีนึง เรียบร้อยครับผมมา นั่นอะไรอ่ะอ๋อนั้นเอเปกคาโน่นะครับผม ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่เฮ้ย เดี๋ยวไพโคมาแตกอะไร นี่เอาไปกินนี่ <laughs> อยู่ไปนั่นน่ะ โดนเนี่ยโอ้นี่อะไรเนี่ยอัลฟาเมกาทิเลียมเหรอนี่ไง โดนแล้วผม ต้องบอกเลยนะว่าป่านี้นี่พี่คุมแล้วนะเป็นเจ้าป่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตรงนั้นเขามีอะไรกัน ไหน โห แต่ป่าเรดวูดเนี่ยผมเป็นที่ที่แบบรวมสรรพสิ่งเยอะแยะยุ่ยเยี้ยไปหมดเลยนะฮะ นั่นแหละ Dark Griffin อ่ะ อย่าไปสนใจไปครับไปต่อเดินเล่นต่อนะ เดี๋ยวนะ อ๋อมีระเบิดมีระเบิดอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวไอ้เฟล็อก โดนนี่อย่างนี้ตบไปทีนึงเรียบร้อย เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยโอ้โอเคน่าจะพ้นนะมันน่าจะตามเราไม่ทันไหนดูดิโอ้ยไม่ทันกับผีเลยบ้า โอ้ยมันตามลาวีเลยขนาดนี้ดู ทางไหนทางไหนทางไหนทางตันทางตันทางตันโอ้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 ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ มันยังตามโอ้ยมันยังตามอยู่มันยังตามอยู่เลย ไปมันโอ้โหมันแค้นเคืองอะไรเราขนาดนั้นวะน่ะเดี๋ยว โอ้ โอ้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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้ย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  Demonic Creeper โอ้ โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ยพ้นยังวะ อย่าเพิ่งไปสนใจตอนนี้ครับผมวิ่งก่อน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 โอ้ยมันมายังไงวะเนี่ยโอ้ เหมือนจะพ้นแล้วนะเหมือนจะพ้นแล้วนะโอ้ย เฮ้ย มันมาได้ไงวะฮัลโหล ตกใจหมดเลย โอ้ย เกือบแล้วไงเกือบแล้วไง โอ้โหเดี๋ยวนะ Demonic Reaper เดี๋ยวก่อนละอันดับแรกเลยส่งลูกกลับบ้านก่อนเลยให้ไวเลยเดี๋ยวลูกตายอย่างด่วนเลยไปลูกกลับบ้านไปก่อนโอเคตัวเองตายไม่เป็นไรแต่ลูกอย่าตาย เฮ้ย โอ้เดี๋ยวเลือดกินกินอาหาร ตื่นเต้นเลยทีนี้ โอ้ยตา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 ย ไอตัวนี้ เฟเบิล โอเค นะโอเคหลังจากที่ <laughs> เราหนีตายมาแล้วเนี่ยผมเพิ่งโม้อยู่เมื่อกี้เนี่ยว่ามันเป็นส่วนหลังบ้าน หลังจากที่เราหนีตายมาก็ไปเดินเล่นกัน <laughs> ไปตัวเปล่านี่แหละบอกเลยพี่สดพอ <laughs> อินดี้ด้วยเป็นไง อินดี้พอครับผมโอ้นั่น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 มันตามมาจิกตามมาจิกตามมาจิกนั่นนั่นนั่น ยังไงอะฮะยังไงยังไงจะเอายังไง มาสิมาดิ ไปไหนแล้วอ๋อมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วอ๋อ พี่คมมาแตก เมื่อกี้ขโมยอะไรไป โอ้ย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  เดี๋ยวเอาขโมยของเหรอขโมยของเหรอเราอะฮะเอาอะไรไปเอาคืนมาเลยนะเอาอะไรไปเอาคืนมาเลยนะโอ้โหขโมยยาสลบ มันกินไม่ได้รู้ป่ะเนี่ย โอ้ในนี้มีซากุระด้วยเหรอเนี่ย ในป่าเลบูมีซากุระด้วยเฮ้ย เอาว่ะสวยป่ะ โอเคตอนนี้เราเป็นการเดินเล่นคนเดียวแล้วเนี่ยผมอ๋อมาไงเนี่ย <laughs> เอาไอ้มดมาดิไอ้โตเฉาะโตเฉาะขวานเฉาะเอาขวานเฉาะ เอา <laughs> อะไรเนี่ยมันวุ่นวายอย่างนี้เนี่ย คำป้งคำปี้ก็มา นะ เอาติดอ๋อมันยังมามันยังตามมาอีกเหรอ หมดยังเนี่ยอ๋อมีเฉียวมีเฉียวมีเฉียวไอ้นกไอ้นกไอ้นกนี่ไอ้นก ไอ้นกนี่นกนี่ยังอุ้ยมันเยอะยังวะเอ้ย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 ยกมันเยอะจังเลยมันเยอะจังเลย ให้มันรู้ซะบ้างให้มันรู้ซะบ้างไข่เป็นไข่ <laughs> เอายังเอายังโอ้ยดูมันตาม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 เอ๊ะทำไมยิงไม่โดนวะ เอ้า แปลกเว้ยทำไมยิงไม่โดนวะ ขวานเฉาะนี่นี่ <laughs> มันคืออะไรไมโครแรปเตอร์ แต่จากเมื่อกี้ที่หนีตายมาเนี่ยผมก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเพราะแถบนี้น่าจะปลอดภัย <laughs> มันน่าจะไม่มีอะไรเหลือละมั้ง โอเค เดินเล่นต่อได้ผม <laughs> เฮ้ยหมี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  หมี เอ้า เอ้าเอ้าไอ้มันขโมยของอีกเอ้าอะไรนักวะเนี่ยเฮ้ย แม่ วุ่นวายจริงๆเลยเอ้าเอาของคืนมานี่เอานะ ยัง <laughs> ยังมาวิ่งเชิญเลย มาวิ่งไอ้นี่เอาขโมยแปนไปอีกเอาไอ้มดเอาเยอะเอาเพียบเลยเว้ยอะไรเว้ย นี่มันสมาคมตัวจิ๋วเหรอ แม่เป็นป่าที่วุ่นวายนะผมป่านี้ <laughs> โหเดี๋ยวโอ้หมีตัวนั้นสวย ไปฮะ โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ โอ้โห โหดิโปโดคัส ใจเย็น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 ใจล้มล้ม โอ้ โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะภารกิจของไอ้โดนัทมันก็สำเร็จนะครับผมในคือการ มาเดินเล่นแบบไม่ตาย <laughs> มาเดินเล่นแบบไม่ตายแล้วนะครับผมว้าเป็นผู้รอดชีวิตนะตอนนี้ ไหนมีอะไรอีกไหมไม่มีละโถ บอกเลยนะผมว่าโดนัทตอนนี้มันโหดแล้วนะมันไม่มาตายให้น้องๆเห็นแล้วนะ อันนั้นอะไรอ่ะ คาโน่คาโน่คาโนทอรัส เอ้ยไปรังแกกันลิงโอ้มันสู้กับลิงอ่ะมันจะโดนลิงตบตายเอาแล้วระวังเออ <laughs> โอ้เดี๋ยวกิฟฟอนกิฟฟอน โอ้ กิฟฟอนแสงอ่ะตัวนี้โอ้ยดูทำไมไฟไหม้เฮ้ยโดนไฟไหม้ด้วย เอ้ยตัวอะไรวะเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโดนอะไรไม่รู้วิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้ยเดี๋ยว เอ้ย เอา ไอ้นี่อะไรวะ เฮ้ย โอ้ดูช็อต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 โอ้หมดแรงหมดแรงช็อตเอ้ย เอาไงดีเอาไงดีหมดแรงก็หมดนะครับผมโดนช็อตเรื่อยๆเลย เดี๋ยววิ่งวิ่งหนีได้ไหมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเอ้ยไม่ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันบ้างไหมเอ่ย ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลย และใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage แล้วนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อนนะครับ เจอกันใน EP หน้านะครับผม ก็ EP หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบาย